ครับผม สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เกษตรตามประสานายเจมส์ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ได้ลงแปลงอีกแล้วครับเนี่ยตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสักเกือบเที่ยงครับ สิบเอ็ดโมงกว่าๆมาดูแปลง น้ำเยอะครับ น้ำตอนนี้ไหลไหลลงมายังไม่หมดตั้งแต่วันก่อน ฝนตกมาสองวันแล้ว แต่ตกหนักหนักมาก หนักจนน้ำล้นคันนาครับ วันนี้ก็เลยพามาดูแปลงกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง แต่จริงๆก็มาดูทุกวันแหละครับ มาดูแปลงทุกวันเพราะมันอยู่ใกล้ๆสวนเอง เรามาสวนแล้วเราก็มาดูแปลงนาด้วย อันนี้คือแปลงนาของผมนะครับ แล้วก็อีกถัดไปก็คือแปลงนาของนาที่เขาใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เขียวเขียวขึ้นมาแล้ว เขาก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรธรรมดาทั่วไปก็คือ เห็นเขาวันนั้นผมดูเป็น สิบหกแปดแปด นะครับ ใบก็เขียวครึ้มเลยนะครับ เขียวเลย ไม่ใช่เขียวนะ เขียวแบบ เขียวแบบครึ้มมองมองชัดเจนเลยครับ บอกว่าแบบจนเขียวเขียวเข้มเลยครับ อันเนี้ย ต้นก็เริ่มสูงขึ้นมาแล้ว แกหวานหวานหน้าสิบ สิบกว่าไร่มั้งครับ น่าจะสิบกว่าไร่ แกหวานหมดไปเยอะหมดหลายกระสอบอยู่วันนั้น เพราะว่าแกมาหวานทั้งวันเลย หวานช่วงเช้าเสร็จแล้วก็มาหวานช่วงช่วงเย็นถึงเสร็จ อันนี้จะมาคุยกันเรื่องปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่ข้าวในแต่ละช่วงแต่ละช่วงครับ ของผมนี่รอบแรกไม่ได้ใส่เลยนะครับ ตรงเนี้ย ตอนแรกที่คุยไว้ตั้งแต่คลิปก่อนบอกว่าจะใส่รอให้น้ำท่วมทั่วแปลงก่อน คราวนี้ทั่วจริงๆครับ ทั่วจนล้น <laughs> ล้น ล้นเลยทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ก็คือว่าต้องปล่อยไว้ก่อน แต่ดูจากสภาพข้าวแล้วพอเขาได้น้ำปุ๊บ จากที่เหลืองเหลืองเหลืองกว่านี้นะครับ งวดประมาณอาทิตย์ที่แล้วเหลืองมาก ตอนนี้เขาเริ่มจะสลัดเหลืองขึ้นมาแล้วครับ สลัดเหลืองขึ้นมาเขียวเริ่มขึ้นมา ขึ้นไล่เหลืองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ แล้วก็ต้นก็สูงขึ้นโตขึ้น ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ยังเหลืองๆอยู่แต่ก็รอก่อนใจเย็นรอจังหวะดีๆก่อน เพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วปัจจัยนี่ไอ้นี่สิ่งสำคัญในการทำนาก็คือจังหวะช่วงจังหวะเวลาช่วง ช่วงจังหวะของมันที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรอจังหวะให้มันเหมาะเจาะจริงๆครับ ในเรื่องของปุ๋ย ปุ๋ยในแต่ละปีที่ทำนะ ผมว่า สูตรของแต่ละคนที่เขาบอกกันบอกกันมาในแต่ละที่นะ ปุ๋ยดินเหนียวต้องใส่สูตรนี้ ดินร่วนต้องใส่สูตรนี้ ดินทรายต้องใส่สูตรนี้ เป็นของที่นักวิชาการเขาพูดกันมา มัน มันก็ ผมก็ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนี้ แต่ก็รับฟังไว้อยู่ แต่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ว่าปุ๋ยเป็นยังไง ผมแบบว่าผมลงแปลงผมเห็นเอง ขอโทษครับเห็นลักษณะข้าวลักษณะต้นข้าวของเราลักษณะดินของเรา เราก็ ประเมินเองเราก็ตัดสินใจเองว่าเราจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้ว อย่างปีที่แล้วนะครับแล้งแล้งมากแล้งจนถึงเดือนกันยา เดือนกันยาผมได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกและรอบเดียวเลยตอนวันที่จำได้ใส่ปุ๋ยวันที่สิบ สิบกันยาครับ ข้าว ข้าวนี่ตายแล้งแล้งแบบแดงเลยครับข้าวแดงจนจะตายเลย แต่ว่าเราก็ใส่วันที่สิบ สิบกันยาใส่รอบเดียวเลยใส่เสร็จก็คือ รับท้องรับอะไรรวมกันทั้งหมดเลย ใส่รอบเดียวก็ <coughs> ได้ผลผลิตดีนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูแลเรื่อง เรื่องอันนั้นเองเรื่องพวกแมลงพวกอะไรเงี้ย ผมก็ใส่ปุ๋ยวันที่สิบกันยา ใช้ยูเรีย ยูเรียลูกเดียวครับยูเรียลูกเดียวผสมสูตรปุ๋ยก็ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ต่อ ปุ๋ย สิบห้า ห้า ยี่สิบนั้นสี่ลูก หว่าน นาเก้าไร่กว่าๆเกือบสิบไร่ครับ ผลออกมาก็โอเคนะครับ <coughs> ต้นก็สูงธรรมดาต้นก็พอได้น้ำมาเขาก็สูงเขาเองเลย เขาก็สูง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 ของเขาแล้วก็ออกรวงดีด้วย แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นโรคไม่ค่อยเป็นอะไรเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนช่วงที่มันกำลังจะ ข้าวข้าวกำลังแพรมๆออกมาแล้วรวงกำลังโผล่ออกมาผมได้นำไอ้ตัวนั้นมาฉีดด้วยเป็นปุ๋ยปุ๋ยเกล็ด จำไม่ได้ว่าสูตรไหนแต่จำได้ว่าแต่สูตรตัวท้ายจะสูงครับเป็นปุ๋ยเกล็ดถุงเดียวใช้ถุงเดียว เขาบอกว่าถุงเดียวใช้ได้สิบไร่เลยผมก็เลยใช้ถุงเดียวมาฉีดพ่นเนาะ ฉีดพ่นผสมกับยาแมลง พวกยาแมลงผมใช้ไทมีท็อกแซมแค่นั้นแหละครับใช้สองอย่างแค่นั้นฉีดป้องกันไว้เฉยๆ ฉีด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 เสร็จปุ๊บ รู้สึกว่ารวงข้าวที่ออกมานะจะดีสมบูรณ์ดีครับไม่มีแมลงไม่มีอะไรแล้วก็ข้าวเต็มเม็ดเต็ม เต็มนั่นดีเลยเต็มรวงดี ก็เลยมาก็เลยก็เลยว่าเออ ปุ๋ยสูตรนี้ พอน่าพอใจครับ จนแถวๆนี้เขาก็ต้องมาถามว่า ใส่ปุ๋ยยังไงทำนายังไงอะไรยังไงทั้งๆที่ก็ทำด้วยกันทำพร้อมๆกันนั่นแหละครับ แต่นาข้างๆเขาจะไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ เป็นคนแก่ครับคนแก่เขาก็ทำกันยังตามที่เขาทำมาเคยทำมา แต่เรา เป็นคนวัยรุ่นหัดทำนานั่นแหละก็ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ทำเลย ก็ได้ผลผลิตที่ดีอยู่ แต่พอมาปีนี้อ่า ปีนี้เป็นปีที่น้ำดีตั้งแต่ต้นปีเลย เราหว่านข้าวหว่านอะไรถ้าหว่านช้านี่ก็คือน้ำท่วมได้หว่านซ่อมใหม่แต่พอดีผมโชคดีก็คือหว่านข้าวเสร็จได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละฝนก็มาพอดีกำลังข้าวกำลังงอกกำลังโตโตพอดีเลย โตขึ้นมาดีเลย แต่ว่าจะมากระทบแรงตอนช่วงกลาง ตอนมากระทบแรงตอนช่วงกลางนานเลยคราวนี้ข้าวก็แกลนๆก็เล็กๆอยู่อย่างนั้นแหละครับ ไม่โตไม่ไปไหนไม่อะไรอย่างเงี้ยหญ้าก็ไม่มีนะตอนแรกหญ้าก็ไม่มี แต่แต่ก็ว่าแต่ผมก็ฉีดคุมหญ้านะ ไม่ใช่ฉีดคุมหญ้าหรอกก็คือว่าฉีดฆ่าหญ้าตอนที่ข้าวกำลังโผล่ขึ้นมาได้สิบวัน ข้าวได้สิบวันผมก็เลยฉีดแต่ว่าผมฉีดทดสอบดูแค่เฉพาะริมคันนาแค่นั้นไม่ได้ฉีดทั่วแปลงนะครับ ฉีดเฉพาะริมคันนาเพราะว่าผมขี้เกียจลุย <laughs> ผมขี้เกียจลุยน้ำลงไปในแปลง ผมก็เลยฉีดเฉพาะฉีดได้ถึงไหนก็ได้ถึงนั้นก็เดินตามคันนาไปเรื่อยๆเดินตามคันนาไปฉีดพ่นไปเรื่อยๆ จนทั่วแปลงครับพอ พอพอข้าวโตขึ้นมาได้อายุสามสิบวันเห็นผลเลยครับตรงที่ผมฉีดยาที่คุมไว้นะก็ไม่มีหญ้าเลยไม่มีหญ้าไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยใช้ได้ใช้ได้ดีด้วย โอเคเลยกลายเป็นแปลงนาสะอาดเลยครับ ก็คือทริคอย่างหนึ่งก็คือว่าก็คือข้าวประมาณสิบวัน ข้าวประมาณสิบวันเราเราควรจะฉีดผมใช้บิทพาลิแบกอย่างเดียวครับ ตัวเดียวแค่นั้นใช้ฉีด แล้วก็ฉีดฉีดคุมหญ้านี่แหละก็โอเคนาสะอาดสะอาดกว่าของเขาเลยสะอาดกว่านาข้างๆกันเยอะเลยครับเห็นผลเห็นความแตกต่างได้เลย จนมาจนมาล่วงเลยมาจนนานละจนคราวนี้ฝนมา ฝนมาเดือนสิงหาอ่ะ เราก็ว่าจะหว่านปุ๋ยรอบแรก จะได้มีน้ำหว่านปุ๋ยกับเขา แต่ก็ต้องมาชะงักเพราะว่าน้ำแรงเกินไปฝนมาแรงเกินไปต้องรอสักครู่หนึ่งนั่นสักหน่อยหนึ่ง ก็คงจะผมก็คงจะหว่านสูตรเดิมครับ ยูเรียหนึ่งลูกแล้วก็ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ปีนี้ต้องต้องใช้ประมาณสอง สองลูกหว่านรอบแรกนะครับผมกะว่าจะหว่านรอบแรกแค่สามลูกก็คือว่ายูเรียแล้วก็ปุ๋ยสูตรสองลูกผสมกันแล้วก็หว่าน เพราะอะไรซึ่งผมต้องใช้ยูเรียผสมด้วย แล้วก็ยูเรียต้องเยอะเยอะขนาดนี้เพราะว่า ข้างบนนาข้างบนน่ะที่เห็นเนี่ยอยู่ตรงต้นตาลนะครับทางต้นตาลขึ้นไปน่ะ มันจะประมาณแบบว่า เป็นนาที่ดอนข้างบนมันจะลาดเอียงลงมาหาข้างล่าง แล้วข้างล่างก็จะเป็นที่ลุ่มน้ำ ข้างบนน่ะหญ้าจะดุมากแล้วก็ต้นข้าวก็จะเล็กกันกันเชื่อไหมบางจุดน่ะ ข้าวที่ผม ปลูกน่ะ สูงแค่คืบเดียวเองในบางจุดน่ะ แล้วก็มีแต่หญ้าคุมเต็มไปหมดเลยสูงข้าวสูงแค่คืบเดียวพอเราก็เลยต้องมาต้องประเมินดูข้าวเราด้วย ว่าต้นสูงประมาณเนี้ยแล้วก็คำนวณระยะเวลาที่จะถึงออกรวงนะครับว่ามันจะเหลือเวลาเท่าไหร่พอที่ต้นข้าวเขาจะสูงขึ้นมาได้อีกไหม ก็เลยตัดสินใจว่าเออปีนี้ต้องลองใส่ยูเรียผสมเยอะขึ้นหน่อยแล้วแหละเพื่อที่จะเร่งต้นข้าวขึ้นมา ให้มันโตขึ้นให้มันทันทันเขาแต่ข้างล่างเนี้ยข้างล่างพวกเนี้ย มันไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เพราะว่าข้าวมันได้เลย ได้ขนาดได้นั่นแหละครับ ใส่แค่ปุ๋ยสูตรธรรมดาก็ขึ้นก็ได้ก็ได้ดีแล้ว กลัวแต่จะล้มอย่างเดียวข้างข้างล่างเนี่ย แต่ข้างบนนะต้นยังเล็กๆยังมี ต้นเตี้ยๆยังมี คืบเดียวก็ยังมีเลยครับ ไม่มั่นใจว่ามันจะได้ผลผลิตหรือเปล่า ยังเหลือเวลาถึงเดือนตุลากว่ามันจะออกรวงก็ ระยะเวลานานอยู่อาจจะอาจจะได้อยู่ แต่ก็ต้องเร่งให้มันทันเขา ก็เลยต้องต้องใส่ปุ๋ยยูเรียหนักหน่อยข้างบนนะครับ แต่ข้างล่างนี้ก็ว่าจะใส่ปุ๋ยสูตรอย่างเดียว จริงๆแล้วการใส่ปุ๋ยนะมันต้องประเมินตามข้าวเราด้วยนะครับ เราจะไป เชื่อเชื่อเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องดูข้าวเราด้วยว่าข้าวเรามันเล็กหรือเปล่า ข้าวเรามันสูงใหญ่หรือเปล่า เราต้องเดินดูแปลงของเราบ่อยๆ ดูข้าวว่าข้าวเหมาะสมอายุ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลา เวลาที่เรารู้อยู่แล้วว่าเวลามันจะออกรวงตอนไหน เราจะกำหนดได้เลยว่า เราควรจะเร่งตอนไหนทำยังไง ความเหมาะสมเลยครับ ดูดูจาก สภาพนี้เขาบอกว่าตอนนี้ได้ยินข่าวเมื่อเช้าบอกว่าจะมีพายุเข้ามาอีก ลูกหนึ่งลูกใหญ่ด้วย ตอนนี้กำลังเป็นไต้ฝุ่นว่างั้นกำลังจะก่อตัวเป็นไต้ฝุ่น ยังไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบต่อเราขนาดไหน แต่ว่าถ้า ถ้าจริงๆก็คือดีครับมีน้ำ <laughs> มีน้ำดีกว่าไม่มี ตอนนี้ก็คือ รอให้น้ำลดครับตอนนี้ก็คือรอให้น้ำลด อยากให้เพื่อนๆได้คำนึงตัวนี้ด้วยคำนึงถึงเรื่องของ ต้นข้าวด้วย ต้นข้าวแล้วก็น้ำ และปัจจัยสำคัญก็คือภูมิอากาศของเรานี่แหละ ดูต้นข้าว ถ้าต้นข้าวมันเล็กเกินไป มันสมควรที่จะเร่งก็ควรจะใช้สูตรเร่ง บางทีมันไม่จำเป็นที่นานาทั้งแปลงสิบไร่ยี่สิบไร่นี่เราจะใช้สูตรเดียวกันหมดเลย ก็มันก็ผมว่ามันไม่ใช่ เราต้องน่าจะแบ่งสูตรกันใช้ อย่างเช่นนาตรงไหนที่มันยังเล็กอยู่ เราก็ควรจะใช้สูตรที่มันเร่งโตเร่งอะไรให้มันทันเขา แต่นาไหนที่มันโตแล้วนะเราก็ควรจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือ เร่งผลผลิต เร่งรวงเร่งนั้นจะดีกว่า ในความคิดของผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ปีนี้ผมก็จะทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวต้องรอชมดูว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ